สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมหมีสุวัฒน์นะ วันนี้เราอยู่กับเกม Transformers Fall of Cybertron นะครับผมว้าวคือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเคยเล่นเกมนี้ไปประมาณเมื่อปีกว่าๆแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นผมยังแบบว่ากล้องก็ไม่พร้อมไมค์ก็ยังไม่ดูดีแล้วแบบจอยังไม่มีอะไรขนาดนี้ทุกคนยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ผมอยากเอามารีเมคในแบบของผมนะครับผมก็คือนำมาเล่นใหม่นะครับผมและด้วยผมประสบการณ์เล่นเกมนี้มาประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะทุกคนผมก็จะทำการเล่นเกมนี้แบบ 100% ทุก Easter egg ทุกแบบว่า Audio Log Audio Log ก็คือแบบของให้เก็บในเกมนี้นะครับผมทุกอย่างจะต้อง 100% ครับผมเวลาที่ผมเล่นเกมนี้ทีไรนะแต่ Easter egg บางอันที่แบบว่าผมอาจจะไม่รู้ลึกเท่าไหร่อย่างพวกแบบยุค G1 มานำเสนอในเกมนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้นะทุกคนผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายนะผมเอาแค่ Easter egg ที่มันแบบเห็นชัดๆแล้วกันนะโอ้คือแบบ เพลงมันโคตรเพราะอ่ะเอาตรงๆเลยนะ โอ้โหสุดยอดว่ะอันนี้คือเริ่มเกมใหม่นะผมของหายหมดนะตอนที่ผมเล่นปีที่แล้วนะและใครที่ถามว่าเกมนี้มันโหลดยังไงนะครับผมก็คือพ่อผมอะพ่อผมมีเกมนี้ประมาณแบบ 7-8 ปีได้นะก็คือเขาเก็บมาให้ผมเล่นนะครับผมก็แบบ อยากเล่นตอนไหนผมก็ไปขอพ่อมาโหลดเกมใหม่นะทุกคนก็มันเป็นเกมแห่งความทรงจำจริงๆอะเล่นตั้งแต่แบบ เล่นตั้งแต่แบบยังเล่นเกมไม่เป็นน่ะตอนนั้นเล่นแล้วแบบไม่ผ่านก็ร้องไห้อะปัจจุบันคือง่ายไปแล้วทุกคนเล่นบ่อยอะนะ <laughs> โอเคเรามาเริ่มกับ chapter แรกนะครับผมด่านแรกก็คือ The Exodus นะครับผมสถานที่คือ The Ark นะครับผมเราจะทำการเล่นเป็น Bumblebee นะครับผมขอเล่นแค่ medium พอนะทุกคนผมไม่ค่อยแบบเล่นเกมอะไรที่แบบจริงจังอะไรขนาดแบบต้องไปเล่น hard นะครับผมด่านแรกมันก็จะไม่มี Easter egg อะไรนะครับผมเอาเป็นว่าไปลุยกันเลยถือว่าเกริ่นนำแล้วกันนะใครอยาก ให้เล่นต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ถึง200ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะทุกคน นี่ดาวเซเบอร์ตอน อันนี้คือยาน The Ark นะครับผมเรากำลังอพยพออกจากดาวเซเบอร์ ตอน
We have no choice, Bumblebee.
เราไม่มีทางเลือกบับเบิลบี
War is lost.
สงครามเราแพ้แล้ว
Leaving our home is the hardest decision I've ever had to make.
การทิ้งบ้านเนี่ยมันเป็น ทางเลือกที่แย่มาก มันเป็นอะไรที่ยากมาก
Been a long, painful war with the Decepticons.
กับสงครามที่ยาวนานของพวกดิเซติคอน
Whatever lies beyond that portal is our best and last hope, my friend.
ไม่ว่าอะไรจะอยู่หลัง ประตู portal นั่น มันจะเป็นไอ้นี่โอกาสสุดท้ายของพวกเราเพื่อน เพื่อนข้า มียานปริศนามา
We're approaching the portal. Data indicates it's growing more unstable.
เราใกล้ ถึง portal แล้ว
At this rate, it may close before we even get there.
เฮ้ยอะไรอะ
Megatron.
เมกะทรอน เราถูกโจมตี
Direct all fire on those tow cables.
ยิงเคเบิลนะตัดสายเคเบิล เฮ้ย โอ้โหภาพโคตรชัดเลยทุกคน คือผมเล่นนี่ชัดมากเลยไม่รู้ในคลิปจะชัดป่ะนะ
All hands to combat!
รับมือไว้
Bumblebee,
บอบบี้
with us. Optimus, he's coming along.
ออปติมัส เขาตื่นขึ้นมาแล้ว
Maker. He's been through worse.
ขอบคุณพระเจ้า
Voice chip is still crushed.
ดูเหมือนว่ากล่องเสียงของเขาจะพัง อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับ
Base energon levels are almost normal.
ทำไมบับเบิลบีถึงพูดไม่ได้ในเกมนี้ นะ
Overshields are charging up.
พูดไม่ได้ทุกภาคอะ
I need to test your retinal scanners. Follow the light.
ข้าต้องเช็คสแกนเนอร์ของเจ้า ตามแสงนั้นไป ชึบ
That's it.
นั่นแหละ
On target.
ถูกต้องตามอะไร
Looking good. How are your optics?
ดีมาก เป็นยังไงบ้างการมองเห็น โอเคครับผม
Good news.
ดี
Arms out! Weapons to the deck!
ยกมือขึ้นเอาอาวุธ ไว้อย่ายิงข้าข้าเป็นหมอ
Don't fire! I'm a medic! Slap a muffler on it! Take them out, Bumblebee!
ยิงมันบับเบิลบี
My optics!
ตาข้าอ๋อ นี่
Grab this ammo clip. More Decepticons are trying to board.
หยิบกระสุน นั้น เดเซติคอนจะมาอีก หยิบแล้วทุก คน
Don't forget to reload.
กด R reload น
Decepticons are boarding a ship!
ี่ โคตรมัน
Defend the bridge!
ผมจะเล่นแบบว่าอาจจะรู้มากนิดนึงนะทุกคนเพราะผมเคยเล่นมาหมดแล้วนะ <laughs> เล่นแบบรู้มาก มาแล้ว ดิเซติคอนมันลงมาจากสายนะผมมาจากยานของดิเซติคอนนะ มาแล้ว หมดยัง อีกเหรอ สุดท้ายไหม เฮ้ยไม่สุดท้ายว่ะมาแล้ว ข้างขวา นั่นแหละ
Megatron won't give up that easily.
เมกาทอนไม่ยอมละยอมไม่ง่าย เนี่ย
Teletraan, full damage analysis on all decks.
เททานวันรายงานสภาพ damage มา ความเสียหายเฮ้ยเมกาทอน
Your precious arm
โอ้ตายเรืองแสงเลยเดี๋ยว
reach that portal, Optimus.
แกไม่มีทางผ่านประตู portal ไปได้ออปติมัส
I will tear your ship apart, piece by piece!
โล่ป้องกันจะ พังแล้ว ฉันจะฉีกยานแกไปชิ้นๆ
Optimus!
ออปติมัส
Decepticons are swarming the engine deck!
เฮ้ย
I'm on my way.
ข้างหลังไป
Bumblebee, stay and cover the bridge.
บอบบี้ อยู่ที่นี่แล้วป้องกันเอาไว้ อ้าวออปติมัสไปกับทหารนะทุกคน ดูเหมือนจะมีโดนบุกเข้ามาเฮ้ย โอ้โห พลังงานตกทุกคนนี่จอแดงมาเลย
No! The entire defense network is down.
ไม่
Without the pulse cannons, Optimus won't stand a chance.
ป้องกัน สัญญาณถูกทำลาย
You'll have to reboot the system manually.
นี่ไง เราต้องไป reboot ระบบนะทุกคน
Take this fuse from Teletraan. It should reactivate the service lift.
เอาฟิวนี่ไป reboot เทเลทาน อันนี้ถ้าเกิดผมแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะทุกคนผมก็ไม่ได้เก่งแบบภาษาอังกฤษมากขนาดนั้นนะ
This way, Bumblebee! We'll take point!
ทางนี้บอบบี้ฉันจะนำทางไปให้ ไปเร็ว โอ้โหตัวระเบิดก่อนเลย เพื่อน
You all right? Can you make it over?
เจ้าเป็นอะไรไหมเจ้ามาถึงไหม ไปเร็วเพื่อนสหาย ไปเร็วไปเร็วยังไม่รู้จักชื่อกันเลย เฮ้ย
Hurry! I'll hold it open for you!
เร็ว ข้าจับมันไว้ให้เจ้า
Bumblebee, I've patched in your optics.
ต่างคนต่างช่วยกันนะทุก คนดูดิเหนื่อยเลยพี่แก
The service lift is just ahead.
ข้างหน้านี้นะทุกคนเราต้องไปรีบเสียบฟิวเฮ้ยเราต้องออกจากที่นี่ เอา ไอ้นั่นแม่งโดนดึงไปแล้วทุกคน โอ้
Megatron will pay for that.
เมกาทรอนต้องชดใช้กับสิ่งนั้น
Apart. You'll have to dash midair to get across.
เจ้าต้องกระโดดไป นี่ เราต้องไป reset ระบบนะทุกคนตอนนี้ยานเราไม่ไหวนะเนี่ยมีซากศพออโตบอทเต็มเลย
Bumblebee, replace the fuse and the lift should reactivate.
อุตส่าห์เดิน ทางมาดีๆ เราต้องรอดให้ได้ทุกคน อย่าแพ้พวกดีเซติคอน นี่ reset ระบบ นี่
It's too close quarters to fire your weapon. You'll have to punch through the safety locks.
นี่ เจ้าต้องต่อยไอ้พวกนี้ซะ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปนะครับทุกคน
Nice work, Bumblebee.
ดีมากบับเบิลบี ไอ้นี่มันเป็นภาคต่อจาก Transformer War of Cybertron นะครับผมเผื่อใครไม่รู้ อุ้ย มันบุกเข้ายานเรามาเต็มเลยทุกคน ระวังด้วยสาเวฟ โอ้ยิงไม่ได้อะไม่ทันอะช่วยไม่ได้อะถ้าลงไปช่วยได้อยากช่วยมากเลย
Bumblebee, you're almost to the defense tower.
เฮ้ย
Hurry! Optimus is losing ground.
ตาย แล้วเข้าบับเบิลบีออปติมัสกำลังแย่ ด่านแรกมันไม่มี Easter egg หรืออะไรทั้งนั้นนะทุกคนเราแบบ เป็นการฝึก เฮ้ย
Those flames will bubble your paint if you don't haul acid.
ไฟน่ะมันกันทางเจ้าไว้เราต้องรีบวิ่งไปอ้าวเลือดเหลือหนึ่ง
Energon will cool your chassis.
ว้าวเก็บ Energon เพื่อรักษาทุกคน
In here, Bumblebee!
ข้างในนี้บับเบิลบี
Decepticons dropping in from above! Change your shooting hand for
ดีเซติคอนมันบุกมานะทุกคนเราต้องไปถึงห้องควบคุมป้อมปืนนะ
target! That's it! Put him down! Put him down!
นั่นแหละกลางอากาศไป เปิดประตู
Easy now. Your pulse rifle can melt that whole panel.
ใจเย็นนะบับเบิลบี ปืนของเจ้าสามารถทำลายแผงควบคุมได้
From there.
เจ้าต้องไปอย่าให้มันพังไปทุกคน ห้ามยิงแล้วผมเราต้อง ตุยแม่งเลยอาตูด <laughs> โอ้เพลงโคตรพออ่ะเจ้าทำได้
Gunners, engine deck, covering fire.
มันกลับมาทำงานแล้วนี่ปืนเขาเรียกนะอากาศยานนะทุกคน
Readout is Now if I can just locate Optimus. There! He's taking Megatron head on!
เฮ้ยออปติมัสไปสู้กับเมกาทรอนอยู่แต่เราก็ไม่ไหวแล้วโอ้โหไอ้กูไปช่วยกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยละเช็ด หลง โอเครอดว่ะ นี่จิ๋วแต่แจ๋ว
Bumblebee, are you there?
บอบบี้เจ้าอยู่ที่นั่นไหม
Optimus needs your help.
ออปติมัสต้องการให้เจ้าช่วย
Charge your alternator back into gear. Change form and roll out.
นี่ Transform and roll out แปลงร่างนะทุกคน ออปติมัสต้องการเราช่วย กูก็พูดไม่ได้ถามกูจังเลย ไปทุกคน โอ้โหดู อันนี้คือบูตี้คัตนะครับผมมันเป็น combiner นะรวมร่าง5ตัวนะครับผม
Have to blast
โคตรใหญ่ ใหญ่เกินจริงฮะ นู่นไปนู่นแล้วยิงยิงยิง มันบุกเข้าไปแล้วนะทุกคนเราก็ไปช่วยออปติมัสกันดีกว่า ไป ทะลวงทุกอย่างที่มี
Look out, Bumblebee!
ระวังด้วยบอบบี้โอ้
Bumblebee, kick in your nitro boost.
โบบีใช้ nitro boost ของเจ้า แง่ เด็กแว้นเว้ย
You'll have to jump it.
สะพานถูกทำลายเจ้าต้องกระโดดโอ้โหยานตกต่อหน้าโอ้โห ทางนี้บับเบิลบี อันนี้คือแบบไททันนะครับผม พวกในเกมนี้ไม่เรียกไททันนะแต่จริงๆแล้วไททันมันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ผมขอเรียกตามในเกมแล้วกันนะ นี่ทุกคนดูยานดิ เนี่ยป้อมปืนที่เราเปิดมันช่วยป้องกันยานเราอยู่นะทุกคน ไม่รู้ยิงอะไรนะทะลุทะลวงผ่านมาเลย <laughs> ไปเราไปลุยกัน
Open up! We got Bumblebee!
เปิดหน่อย เรามีบับเบิลบีอยู่ที่นี่ ไปเร็ว
Thank Primus the defense grid is back up.
ขอบคุณไพ มัส ที่แบบ
You pull that off?
สัญญาณการป้องกันถูกกลับขึ้นมาเจ้าเป็นคนเปิดมันเหรอ
What do you think the odds are now?
โอ้ถ้าผมแปลประโยคไหนไม่ทันก็ขอโทษด้วยทุกคน
Over here, Bumblebee!
ทางนี้บับเบิลบี
Fresh supplies!
มีของให้เจ้าด้วยนี่ อันนี้เป็นห้องควบคุมนะทุกคนโอ้โห ถ้าเกิดผมแปลตกหล่นก็ขอโทษนะผมแบบว่าไม่ทันจริงๆมันสงครามมันยิงกันไปทั่ว
You want to be tip of the spear? We're right behind you.
นี่ข้าตามหลังพวกเจ้าข้าตามหลังเจ้าเองนี่ได้ของมาแล้วทุกคนปืน rocket แล้วไงต่อ ไปไปไป วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย target ด้านขวา ไหนวะ นี่ฉันโดนยิงฉันล้มแล้ว เฮ้ย Decepticon เยอะเยอะนะเยอะนะ เฮ้ย ยังไม่ทันได้ออก รู้มากรู้มาก เรามีออโตบัต โอ้ยระเบิดอุ้ย โอ้ยเจ้าเห็นไหมโอ้ย ไททัน โอ้ยยานตรงนี้พังหมดเลยทุกคนเครื่องจักรนะ นี่เรามีพี่ใหญ่จากการบ้านพี่ เฮ้ หลบหลังพี่หลบหลังพี่พี่ใหญ่ไททัน ออโตบอท เราต้องให้บับเบิลบีผ่านไป เราต้องไปช่วยออปติมัสนะทุกคน แล้วเข้า อัดทุกอย่างที่มี อัดทุกอย่างที่มี มันมีตกข้างบนด้วยนะครับเอ้าไม่โดน เฮ้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหมดยัง หมดแล้วทุกคนขอบคุณมาก thank you โอ้ดูยานี่ทุกคนเยอะมาก เราน่าจะอยู่ตรงโซนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ โอ้โหที่พุ่งอะเนี่ยเครื่องยนต์เต็มไปหมดเลยแต่ฝั่งนี้พังไปแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วไปช่วยกัน เขาผ่านไปได้แล้ว ไหนอยู่ไหนวะออปติมัส
I can't see anything,
ข้าไม่เห็นอะไร เลย
but my scanners say Optimus should be right on top of you.
สแกน ข้าบอกว่าออปติมัสอยู่ข้างหน้าเจ้าเองนะ โอ้ my god โอ้โห นึกถึงไอ้เครื่องบดใน TikTok เลย <laughs> ที่มันบดเอาของลงไปอะ นี่ออปติมัสกับเมกาทอนทุกคน เราจะไปช่วยดีไหม ไม่น่าไหวไปเลยดีกว่าวะ เฮ้ย นี่มันก็ต้องจบงานได้แน่ๆไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรข้าเมกาทอน
Your tyranny.
มันก็จะมีคนมาจัดการเจ้า
Destroy you all!
แล้วข้าจะจัดการเจ้าทั้งหมดโอ้ บ๊อบบีโอ้
Bumblebee!
บ๊อบบี โอ้ยโดนยิงเข้าที่อกเลยทุกคน แค่เริ่มมาก็เดือดแล้วนะจริงๆเลยภาคเนี้ย Transformer Fall of Cybertron การล่มสลายของ Cybertron High Moon Production ค่ายนี้ทำเกม Transformer ดีมากเลยนะ
Cybertron,
Cybertron
the home world we Autobots have strived to protect from the Decepticons,
นี่ บ้านที่พยายามพวกออโตบอทพยายาม
can no longer sustain us.
ปกป้องจากพวกดิเซปติคอน
Eons of civil war have caused the greatest of casualties.
นี่สงครามกลางเมืองได้กัดกินดวงดาวนี้ไป
Our planet's very core has shut down,
คือดวงดาวแบบสู้กันมาหลายพันปีมากก็ทุกคนทำให้แบบ
halting its production of life-giving energon.
ดวงดาวมันแบบย่ำแย่ ลงเรื่อยๆอ่ะ
Most of us have abandoned our home
สงครามมันไม่มีอะไรดีหรอกทุกคนนี่ไง
in hopes of finding a new life among the stars.
เราต้องไปหาถิ่นที่อยู่ใหม่ในกาแล็กซี่อื่นก็คือแบบ
I am Optimus Prime,
ดาวดวงอื่นนะ
leader of the Autobots. We do not know how many of our brothers escaped Megatron's blockade.
ดูดิมันอยู่ไม่ได้ แล้ว นี่เราไม่รู้ว่าพี่น้องของเรา
I can only be certain of this.
หนีการตามล่าจากเมกาทรอนได้เท่าไหนแล้ว
Just one transport remains.
คือพวกออโตบอทเนี่ยต่างอพยพกันนะทุกคน6 วันก่อนหน้านั้น
Ironhide to Optimus Prime.
ไอรอนไฮติดต่อออปติมัส
The last of the Energon reserves have been transferred to the Ark. Engines are online.
นี่
All systems go.
เครื่องยนต์เปิดทำงานแล้วยานดีอาร์คนะทุกคน มาแล้วออปติมัส
Nice work, Ironhide.
ดีมากไอรอนไฮ
Perceptor,
พีเซป เตอร์
how goes the city shutdown procedures?
นี่
Nearly finished, Optimus.
ติดต่อพีเซปเตอร์
My team will have all systems powered off and archived by the time we launch.
โอ้
Good. I'll send the boarding call out momentarily.
ดีมาก
But first...
แต่ก่อนอื่นโอ้ ออปติมัส
Optimus, Decepticons have broken through sectors 9 through 12.
เดซติคอนเจาะเกาะเข้าของยานไอ้นี่ไปแล้ว
More Decepticon squadrons approaching from the north and west.
อุ้ย ดิเซติคอนมันบุกมาจากหลายทิศทางมากเลยทุกคนพยายามทำลายยานดีอาร์คไม่ให้เราหนีนะครับ Chapter 2 Defend the Ark
Decepticons have invaded the city. We need you at the fortress to help coordinate defenses.
นี่
We're on our way, Ratchet.
ข้าลังไปละเช็ด ตอนนี้คือยานดีอาร์คนะครับผมโอเค Chapter 2นะครับผมอันนี้ผมก็จะเล่นเป็น chapter ไปนะครับผมก็คลิปแรกมันอาจจะสั้นหน่อยหนึ่งนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มี Easter egg หรือว่าอะไรให้เก็บมากนะทุกคนแต่ chapter 2 ต่อไปเนี่ย ยาวแน่นอนก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้เกม Transformer อะไรต่างๆนะผมอยากให้มีตอนต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้หน่อยนะครับผมกดไลค์ถึง200ไลค์จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคนก็เป็นว่า Transformers Fall of Cybertron Chapter ที่ 1 ก็ต้องจบตรงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมรอติดตามในตอนที่2นะผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย